คุณแม่โบเมลดามาเองส่งข้อความถึงโฬมหลังแต่งเพลงบอกชอบลูกสาว คุณแม่นางเอกสาวโบเมลดามาเองคอมเมนต์หนุ่มโฬม อาร์สยาม หลังปล่อยเพลงสารภาพว่าแอบชอบโบ เนื้อหอมสุดๆสำหรับนางเอกสาวสวยอารมณ์ดีครบรสโบเมลดาสุศรีที่เพิ่งโสดหมาดๆก็มีข่าวว่าหนุ่มๆรอขายขนมจีบกันเป็นแถว อย่างล่าสุด เรียกว่าออกตัวแรงสำหรับหนุ่มโฬม อาร์สยามที่ปล่อยเพลงสารภาพว่าแอบชอบสาวโบ ตั้งชื่อเพลงว่าเมลดางานนี้เล่นเอาแฟนๆพูดถึงสนั่นโซเชียลและตอนนี้เหมือนว่าเพลงของโฬมจะไปถึงผู้รับเป็นที่เรียบร้อย เพราะสาวโบได้ขอบคุณเพลงที่โฬมแต่งให้ และบอกว่าถึงกับเขินเลย แถมคุณแม่ของสาวโบยังเข้ามาคอมเมนต์ถึงหนุ่มโฬมเกี่ยวกับเพลงที่ปล่อยออกมาด้วย โดยโฬมได้ปล่อยเพลงเมลดาออกมาพร้อมโพสต์ทางอินสตาแกรมท่ามกลางแฟนๆของเจ้าตัวและแฟนๆของสาวโบที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย นอกจากแฟนๆแล้วยังมีอีกหนึ่งคนสำคัญ นั่นคือคุณแม่ของสาวโบที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่าเพลงติดหู เพลงเนื้อหาดีมาก ฟังแล้วแอบเศร้าขอให้เพลงนี้ดังๆขอบคุณนะลูก ซึ่งโฬมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคุณแม่ว่าขอบคุณครับพร้อมอีโมติคอนตกใจ และอีโมติคอนนางฟ้า เรียกว่าสารภาพผ่านเพลงแบบแมนๆเล่นเอาคนฟังยิ้มแทนกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพโฬมอาร์สยามโบเมลดาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ